สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อ๋อยล่ามการแพทย์ในอเมริกานะคะ วันนี้จะมาตอบคำถามว่าทำยังไงถึงได้เป็นล่ามการแพทย์ในอเมริกา คำตอบของเรานี้ก็ตามประสบการณ์ที่เราทราบนะคะ คนอื่นที่เขาเป็นล่ามเขาอาจจะให้คำตอบที่แตกต่างกันไป อาชีพล่ามนี้เป็นอาชีพที่ใช้ความสามารถล้วนๆเลยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเราจะต้องมีความรู้มากๆ อย่างเช่น ระบบการศึกษา ระบบ healthcare ระบบประกัน แล้วก็ระบบการเงินด้วย อันที่สองก็คือภาษา ภาษานี้จะต้องได้เหมือนเป็น native speaker หรือว่าใกล้เคียงเลย ก็จะเป็นภาษาของภาษาอังกฤษแน่นอน แล้วก็ภาษาของเรานะคะ ของเราก็จะเป็นภาษาลาวกับไทย เขาก็จะมีการทดสอบภาษา แล้วก็ถ้าหากว่าเรามี training อย่างเช่น training ทางด้านการแพทย์อย่างเงี้ยกี่ชั่วโมง เดี๋ยวมันก็จะมีคนติดต่อมาเองนั่นแหละ เราก็เริ่มต้นจากการเป็นล่าม on site นะคะ ก็คือไปที่สถานที่ mental health facility ที่เขาไปบำบัดพวกจิตเวชอะไรพวกเนี้ย แล้วตอนแรกเราก็กลัวเหมือนกันว่าเราจะทำได้ไม่ดี แต่ว่าพอไปแล้วมันไม่รู้สึกแตกต่างจากการเป็นครูเลย เพราะว่าเวลาเราจัดประชุมเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง เราก็เป็นคน facilitate แล้วก็ให้ข้อมูล มันไม่ต่างกันมากเลยนะคะ เราก็เลยคิดว่าเออก็ทำได้นี่นา ข้อดีของคนเป็นล่ามนะคะ เท่าที่เราสังเกต ส่วนมากจะเป็นคนมีอายุหน่อยนะคะ ไม่ใช่เด็กอายุ ยี่สิบสามสิบ เพราะว่าเขาจะมี life experience หรือว่าประสบการณ์ชีวิตมาก่อน แล้วเขาก็จะทำงานอย่างอื่นมาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่เป็นห่วงว่า ถ้าฉันย้ายมาที่อเมริกาฉันจะทำงานอะไร อยากทำงานที่บ้าน ก็ลองทำงานเป็นล่ามก็ได้ ถ้าหากว่าเราทำอาชีพอื่นมาก่อนใช่ไหมคะ มันก็จะง่ายสำหรับในความคิดของเรานะ เพราะว่าตอนที่เรามาอเมริกาครั้งแรกอายุ ยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากจะเป็นล่าม แต่ว่าตอนนั้นยังไม่พร้อม เพราะว่าเรายังไม่เข้าใจระบบต่างๆ เช่นระบบการศึกษา ระบบประกัน healthcare การเงิน แล้วภาษาก็ยังได้ไม่ไม่ได้มาก แต่ว่าพอเราไปทำงานอย่างอื่นไปเรียนด้วย แล้วทีนี้เราก็สั่งสมประสบการณ์ชีวิตมานะคะ ทำงานที่อื่น แล้วก็รู้ระบบ รู้ว่าจะต้องเป็นอะไรยังไง เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอาชีพสำหรับคน retire อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราอยากจะทำอะไรอยู่ที่บ้าน แล้วได้เจอคน ได้ช่วยเหลือคนด้วย เป็นอาชีพที่อยู่บ้านได้นะคะ หรือว่าถ้าหากว่าอยากจะไปทำ on site ให้เราไปทำตามสถานที่ต่างๆ แล้วก็ทำได้ ค่าชั่วโมงก็ได้เยอะอยู่นะ แต่ที่สำคัญก็คือว่ามันได้เจอผู้คนตลอดเวลา แล้วทั้งวันเนี่ยเราก็จะเจอหลากหลายใช่ไหมคะ ส่วนมากที่เราทำมันก็จะเป็นการแพทย์ เขาก็จะเหมือนพาคนไข้ไปห้องผ่าตัด แล้วเราก็อธิบายตามที่คุณหมอเขาบอกแหละ เพราะว่าการเป็นล่ามนี้ก็คือเราได้ยินอะไรเราก็ต้องแปลหมด แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ยินก็เก็บไว้เป็นความลับ แล้วเเราต้องทำใจของเราว่าให้มัน impartial ก็คืออย่าอ่อนไหวไม่ได้นะคะ เพราะว่าในบางสถานการณ์ อย่างเช่น บางคนเขาเอาพ่อกับแม่เขาไปอยู่ที่บ้านพักคนชราแล้วทีนี้อายุมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนเขากำลังจะไปแล้วไง บางคนเขาก็แบบสภาพจิตใจสั่นคลอนร้องห่มร้องไห้ เราเป็นล่ามเราต้องทำใจให้มันแข็งๆ แต่ว่าเราก็ยังมีความปราณี มีความเมตตากับเขาอยู่นะคะ คือจะมาให้เหมือนกับเสร็จจาก session นี้แล้วเราจะมาร้องห่มร้องไห้แบบนั้นไม่ได้นะคะ ก็คือในบางกรณีเราไปเจอเคสที่แบบมันทำให้เราต้องคิดมากๆ เหมือนถ้าหากว่าคนคนนั้นเป็นปู่ย่าตายายของเรา หรือว่าเป็นลูกของเราเหมือนหมอสั่งว่าจะให้ให้เขาไปไหมอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องทำใจให้ได้นะคะในฐานะล่ามก็คือต้อง impartial อย่าคิดอะไร เราก็แค่ทำตามหน้าที่หน้าที่ของเราแค่แปลภาษาแค่นั้นเอง สวัสดีค่ะ